จะได้เก็บรับซึมซับภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิสติปัญญาของบรรดายอดคนของโลกมากมาย ลองไปดูเถอะประวัติของไอน์สไตน์ก็ดีมหาตมะคานธีก็ดีเนลสันแมนเดลาก็ดี บุคคลเหล่านี้ที่กี่ปีกี่ปีชื่อเสียงก็หอมฟุ้งไม่เคยรางเลือนไปเลยจากความทรงจำของโลก นั่นเป็นเพราะว่าเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นนักอ่าน แม้แต่คนอย่างบารักโอบามาก็เป็นนักอ่านตัวยงเหมือนกันถึงขั้นที่หนังสือที่ท่านเขียนนั้นเคยได้รับรางวัลด้วยซ้ำไป ฉะนั้นถ้าเราอยากย่นวันเวลาในการที่จะประสบความสำเร็จให้สั้นลง ให้ความสำเร็จเดินทางมาสู่ชีวิตของเราเร็วขึ้นและก็ยั่งยืนด้วยเนี่ยพระอาจารย์ก็ขอแนะนำเลยว่าขอให้หลงรักการอ่าน ใครก็ตามที่หลงรักการอ่านเขาจะสามารถประสบความสำเร็จชนิดที่ตัวเขาเองบางครั้งก็คาดไม่ถึงเพราะในการอ่านนั้นเองเราจะได้พบกับภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิสติปัญญาและเหนืออื่นใดการอ่านจะให้แรงบันดาลใจแก่เรา เมื่อเราหลงรักการอ่านชีวิตของเราจะก้าวไปในอีกระดับหนึ่งซึ่งแน่นอนที่สุดว่าเป็นมิติที่เราจะต้องพออกพอใจเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นการหลงรักการอ่านนั้นใช้ต้นทุนต่ำที่สุดคือเงินไม่กี่บาทในการซื้อหนังสือแต่ผลกำไรที่เราได้รับกลับมานั้นประเมินค่าไม่ได้เลย